ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะคลิปนี้นะคะ Mommy Teenews นำเรื่องนี้มาฝากนะคะ ในกรณีที่นะคะรัฐประกาศเยียวยากลุ่มประกันสังคม โดยเฉพาะกลุ่มม สี่สิบนะคะที่ต้องรับเงินนะคะโดยการไปสมัครพร้อมเพย์เพื่อรับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ คลิปนี้ Mommy Teenews นำวิธีการสมัครพร้อมเพย์แล้วก็มีตัวอย่างในการสมัครของธนาคารนะคะนำมาฝากด้วยนะคะกรณีที่ครม.เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกสี่ เห็นชอบมาตรการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนรวมทั้งอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลาเป็นเวลาหนึ่งเดือน สำนักงานประกันสังคมย้ำว่านายจ้างบุคคลธรรมดาและผู้ประกันตนที่ได้รับเงินเยียวยาประกันสังคมจะได้รับเงินผ่านการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนเท่านั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาดในการโอนเงินเข้าบัญชี โดยวิธีการสมัครพร้อมเพย์นะคะสิ่งที่ต้องใช้ในการลงทะเบียนมีมีสามอย่างคือ หนึ่ง สมุดบัญชีเงินฝากหรือเลขที่บัญชีเงินฝาก สอง หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สาม หมายเลขโทรศัพท์มือถือ การนำหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือผูกกับบัญชีเงินฝากหรือการสมัครพร้อมเพย์มีหลายช่องทางด้วยกันนะคะก็คือ หนึ่ง ตู้ เอ ที เอ็ม สอง เว็บไซต์ธนาคาร สาม โมบายแบงกิ้ง สี่ สาขาธนาคาร โดยเราจะนำตัวอย่างนะคะอันนี้ขอเป็นตัวอย่างเพราะเราจะเอาทุกธนาคารมาไม่ได้นะคะมันเยอะมากนะคะตัวอย่างของการสมัครพร้อมเพย์ธนาคารกรุงศรีอยุธยามานะคะซึ่งมันจะคล้ายๆกันนะ ให้เราไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะอันนี้ยกตัวอย่างตู้กรุงศรีนะคะให้เลือกเมนูสมัครหรือเปลี่ยนแปลงบริการกรุงศรีพร้อมเพย์และบริการอื่นๆเลือกเมนูบริการกรุงศรีพร้อมเพย์ค่ะแล้วเลือกประเภทการสมัครนะคะอาจจะว่าลงทะเบียนด้วยหมายเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือเลือกประเภทบัญชีในบัตรที่ต้องการสมัครบริการกรุงศรีพร้อมเพย์ระบุเบอร์มือถือในกรณีที่ลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือนะคะตรวจสอบความถูกต้องและยืนยันการลงทะเบียนนี่คือตัวอย่างการลงทะเบียนพร้อมเพย์ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม กรุงศรีนะคะ หรือเรานะคะจะเข้าไปที่แอปกรุงศรีออนไลน์ก็ได้นะคะเลือกเมนูกรุงศรีพร้อมเพย์ค่ะแล้วเลือกเมนูลงทะเบียนระบบจะดึงหมายเลขบัตรประชาชนเบอร์มือถือที่ผูกกับ user นั้นๆขึ้นมานะคะแสดงเพื่อใช้สำหรับผูกบัญชีและเลือกดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องและกดยืนยันนะคะ แต่ถ้าหากคุณไปที่ธนาคารนะสิ่งที่ต้องเตรียมค่ะก็คือบัตรประชาชนนะสมุดบัญชีเงินฝากในกรณีที่ลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือและไม่ใช่เจ้าของเบอร์มือถือให้นำใบแจ้งค่าใช้บริการรายเดือนที่ระบุชื่อเจ้าของเบอร์มือถือเดือนล่าสุดหรือย้อนหลังไม่เกินสองเดือนซึ่งต้องมีความเกี่ยวข้องเป็นบิดามารดาคู่สมรสหรือบุตรเจ้าของเบอร์มือถือต้องมาแสดงตนด้วยตนเองพร้อมนำบัตรประชาชนของเจ้าของเบอร์มือถือ และเอกสารที่แสดงความสัมพันธ์กับเจ้าของบัญชีมาแสดงตามแต่ละกรณีนะคะเช่นทะเบียนสมรสใบสูติบัตรทะเบียนบ้านหรือใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล ค่ะนี่อันนี้คือตัวอย่างของกรุงศรีนะคะซึ่งถ้าเป็นธนาคารอื่นๆมันก็จะมีความคล้ายคลึงกันประมาณนี้นะคะโดยความช่วยเหลือนะคะลูกจ้างมาตราสามสิบสามเนี่ยจะจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวันสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทและจ่ายสมทบให้คนที่มีสัญชาติไทยอีก สองพันห้าร้อย บาทก็คือได้รับเนี่ยสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะนายจ้างมาตราสามสิบสามเนี่ยก็จะได้รับ สามพัน บาทต่อคนต่อลูกจ้างไม่เกิน สองร้อย คนผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าและสี่สิบนี่จ่ายรายละ ห้าพัน บาทผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์นะคะให้มาขึ้นทะเบียนมาตราสี่สิบภายในเดือนกรกฎาคมหกสี่เพื่อที่จะได้รับ ห้าพัน บาทนะคะโอเคนี่ก็คือนะคะสิ่งที่ได้รับนะคะยังไงก็รีบไปสมัครพร้อมเพย์เพื่อผูกกับบัญชีเงินฝากเรานะคะเพื่อเราจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะหรือถ้าหากใครนะคะที่ได้รับมากกว่านั้นคือเป็นผู้ประกันตนม สามสิบสามคุณก็จะได้รับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะ
ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละเก้าสิบแปดบาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ